เพื่อนๆครับสำหรับ LG เครื่องนี้ครับ ผมซ่อมไปรอบนึงนะครับปรากฏว่าผมเปลี่ยนโชคแล้วเวลามันปั่นแห้งครับมันจะแกว่งต่ำตรงนู้นตรงนี้ครับแกว่งแบบนี้ครับ จะแกว่งแรงเลยครับแกว่งประมาณนี้เลยครับนะครับ แกว่งประมาณนี้ครับเวลามันปั่นแห้งมันแกว่งนะครับซึ่งเปลี่ยนโชคแล้วไม่หายครับ ผมจะ มารื้อดูข้างล่างนะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมารื้อดูกันเลยตรงนี้ งัดขึ้นมาอย่างนี้ครับมีน็อตข้างในครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เก็บไว้ก่อน เราใช้ไขควงธรรมดานี่ครับหมุนออกนะครับผม แล้วก็ดึงน็อตออกมานะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่แน่นครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยแต่ตัวนี้ไม่เคยถอดนะครับ เราจะขีดโซแลกเข้าไป ขีดมันจะมีตรงนี้สวมเข้าไปนะครับเป็นเดือยอยู่ ใช้วิธีขยับก็ได้ครับค่อยๆขยับ ยังแน่นอยู่ครับ นี้ยังแน่นอยู่นะครับ สแลกขีดนะครับบนบริเวณนี้ครับ ขีดให้ชุ่มๆหน่อยก็ได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงครับแล้วก็ เราจะมาหมุนออกกันนะครับนะครับก็ดูสิครับ เป็นเมือกสักขนาดนี้นะครับผมว่าซักไปมันก็เหมือนสกปรกไปเลยนะครับนี่ ครับ แล้วไม่รู้ว่า เครื่องซักผ้าที่บ้าน ของเพื่อนๆนะครับข้างในอาจจะเละแบบนี้ก็ได้นะครับก็ ต้องล้างถังครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะ หาวิธีล้างให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่าล้างแบบไม่ถอดถังนะครับเราจะทำไงกันแล้วก็มาดูมาลุ้นกันครับผมนี่เลยครับ ตอนนี้ใช้บล็อก38ครับผมแล้วก็ เราก็สวมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้วิธีการ นี่ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ครับเราก็จะใส่เข้าไปได้เลย ให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ เราไม่ต้องบักกีนะครับถ้าบักกีแล้วเราใช้36ไม่ได้นะครับนี่ใช้ได้ทั้ง36 38เลยครับเพื่อนครับ ครับต้องมีคนจับคนหนึ่งนะครับเพราะว่า ถังมันจะดิ้นตามนะครับ ครับเพื่อนครับก็หมุนประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ผมจับคนเดียวนะครับ ก็ มันออกแล้วนะครับ ก็ถอดออกครับ ก็ใช้มือหมุนก็ได้ครับพอมันหลวมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดู ครับ นี่ผมหมุนกับมือเปล่าแล้วครับนี่มันออกแล้วนะครับ เราก็หมุนออกเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ มันก็จะติดออกมาอย่างนี้นะครับ น็อตนี่แตกเกือบนั่นเลยนะครับเนี่ย จะมีแหวนอยู่ข้างบนข้างในตัวหนึ่งนะครับผมจะให้เพื่อนได้ดูกัน ครับจะมีแหวนตัวนี้รองไว้ข้างบนตัวหนึ่งนะครับ นี่น่าจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างปิดอยู่อย่างนี้ครับ ที่น็อตมันเก่าจนผุไปมั่งแล้วนะครับเราก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เราก็ นี่ครับมันก็จะมีแค่นี้นะครับทีนี้เราก็จะไปถอดถังข้างล่างออก เราจะถอดถังตัวนี้ออกก่อนนะครับเราถอดฝาออกก่อน ครับถอดก็ใช้ผมใช้ตัว T3 ทางนี้ครับมันจะมีเล็กจนใหญ่ครับ ได้นะครับ แล้วก็มาถอดน็อตข้างหลังอีก2ตัวนะครับเป็นน็อต เกาะหลังไว้นะครับเสร็จแล้วเราทำการยกออกครับ ทีนี้เราจะเอาสายออกก่อนนะครับมันจะมีสายน้ำอยู่ตรงนี้แล้วก็สายไฟนะครับ นี่ก็ยกฝานี้ออกก่อนนะครับ สายน้ำที่อยู่ตรงนี้ครับพิชเชอร์นะครับเราก็หนีบนี้ครับแล้วก็ดึงออก เสร็จแล้ว เราก็ดึง สายน้ำเข้าน้ำออกนะครับ อย่างนี้ครับสายนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีวิ่งลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ตบออกนะครับ มันเป็นเดือยนะครับเราต้องตบออกครับ เป็นลักษณะนี้ครับเราก็ ดึงสายออกนะครับมันจะมีสีของมันอยู่ครับเราไม่ต้องกลัวหลงนะครับ สีของแต่ละตัวครับมันก็สีขาวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ นี้จะเป็นสีขาวนะครับส่วนสีฟ้าก็จะอยู่นี้ครับฟ้าแดง ถ้ามันผิดนะครับมันก็จะใส่ไม่ลงนะครับ มันก็จะหนีบนะครับหนีบแล้วก็ดึง นี้ออกยากเราต้องหาไขควง แงะนะครับ งัด นี่ครับ ก็เก็บแผงวงจรไว้นะครับ เราก็ดึงฝาบนออกนะครับเอาสายไฟ ดึงให้มันลอดช่องนะครับเราก็เก็บสายไฟให้ดีนะครับ เราก็จะเอาถังออกนะครับเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีน็อตอยู่แค่4ตัวนะครับสำหรับฝาบนที่ปิดถังไว้นะครับ เราก็ขันน็อตทั้ง4ตัวนี้ออกนะครับเราก็ยกอันนี้ออกมา นี่ครับอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราใช้ตัวดูดนะครับอันนี้ประแจเบอร์17นะครับหมุนออกนะครับ เพื่อนๆครับก็เกาะไว้ที่3ขาอย่างนี้นะครับ1 2 3ก็เอาประแจเบอร์17นะครับแหวนก็ได้ปากตายก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามหมุนค่อยๆดึงออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับผม อันนี้ผมขันจนโก่งเลยนะครับมันไม่ออกนะครับ นี่ผมใช้ นี่ครับเป็นแผ่นๆนี่คือ โซดาไฟนะครับผมเอาโซดาไฟใส่นะครับ ก็คือใส่โซแลกแล้วนะครับก็ไม่ออกนะครับเคาะก็ไม่ออก จนมันจะโก่งหักแล้วนะครับมันก็ไม่ยอมออกก็เลยไปซื้อโซดาไฟมาใส่นะครับ นี่ครับ มันเกล็ดโซดาไฟนะครับ ใส่ไปนิดเดียวนะครับใส่ไปหน่อยเดียวตรงนี้ เดี๋ยวรอให้มันละลายนะครับแล้วก็กัด พวก สนิมนะครับหรือว่า เป็นหินปูนนะที่เกาะเนาะมันแข็งๆนะครับนี่มันสกปรกมากเลย ครับเป็นถังที่สกปรกมากเลยครับ ถ้าซักไปแล้วมันจะนัวเลยครับเพราะว่า มันมีแต่คราบสกปรกนะครับไม่ได้ล้างมา10 กว่าปีแล้วครับผม ครับหลังจากที่ผมใส่โซดาไฟนะครับให้มันกัด ผมก็เคาะแรงๆนะครับแล้วก็หมุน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 นะครับ มันก็ค่อยๆยกขึ้นมาโอเคนะครับ ก็ได้นะครับก็ถือว่า มันออกนะครับนี่ก็ออกมาได้แล้ว หลุดแล้วครับผม โอ้โหนี่เอากันตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ใส่โซดาไฟทิ้งไว้คืนนึงครับ มันสกปรกจน มันไม่สามารถที่จะดึงออกได้ครับเพราะว่า นะครับ มันเก่าหรือมันนานมากนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดู นี่ผมก็ยังไม่ได้ดู เอาออกพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ดู นี่ครับ ความสกปรกของถังนะครับ ครับ ถือว่าสกปรกมากครับ ตัวนี้ครับที่มันเอาไม่ออกนะครับมันขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับ มันเกาะขึ้นสนิมจนไม่สามารถที่ดึงออกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหวนอีกตัวหนึ่งครับนี่ดึงออกมา ถามว่าถังคอนไหมมันก็ คอนนะครับแต่แน่นมาก ค่อนข้างจะแน่นเลยซ้ำไปนะครับแต่ว่าทำไมถังมันโยก นี่ครับมีแหวนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ <coughs> นี่มีซีลกันน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนจะไม่รอดนะครับแบบนี้ มีซีลตรงนี้ตัวนึง ถ้าซักอีกรอบใส่จะ เพื่อนครับผมก็ได้ถอดเจ้าเครื่องซักผ้ามาครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวดึง อันนี้สายพานยังดีอยู่นะครับ นี่มีโยกนะครับแน่น ทุกอย่างนะครับที่ผมเห็นนี่คือดีหมดเลยนะครับดีหมดทุกอย่างเลย นะครับก็มาดูตัวนี้ครับที่ออกเมื่อเช้านี่ครับ ตัวนี้ผมเคาะแรงแตกนะครับแต่ผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ลูกยาง บริเวณนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี้มันเป็นสนิมนะครับอาจจะเสีย แต่ก็ไม่น่าเสียนะครับเพราะว่ามันไม่หักนะครับมันใช้ได้อยู่ ที่มันแกว่งนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้ถังมันผุนะครับเนี่ยนี่ครับถังมันผุ ผม ซ่อมไปรอบนึงแล้วครับซ่อมยังไงครับผมใช้วิธีการ ล็อกข้างๆแบบนี้ครับ2ตัวนะครับ แต่ทีนี้พอผมถอดถังออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าลองขยับดูนะครับ ถังมันอ่อนได้นะครับถังมันเวลากดลงนะครับเวลาถังมันแกว่งครับมันทำให้ถังนี่อ่อนยุบลงไปครับแบบนี้ครับ นี่ครับ จึงทำให้เวลาเราปั่นนะครับถังมันดิ้นได้นะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ไขกัน ตรงนี้ครับ แก้ไขตรงนี้ ที่มันผุนี่ครับ เอาไม่อยู่ครับเอาแค่นี้ไม่อยู่ครับ นี่ยังผุยังอ่อนอยู่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาล็อกตรงนี้อีกตัวครับนี่ น่าจะล็อก2ตัวตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาอีก2ตัวครับ1 2 3ล็อกทั้ง3ตัวนะครับ ไม่ให้ถังมันยุบลงนะครับก็คือ เวลามันแกว่งนะครับตรงนี้มันอ่อนลงนะครับทำให้ถังนี้เกิดอาการ ฟัดนะครับฟัดมาโดนฝั่งตรงข้ามครับนี่ครับเป็นรอยถลอกเลยครับนี่ ถลอกสองข้างเลยครับเพราะว่าเวลามันปั่นแห้งนะครับอ่อนยวบยวบอย่างนี้ครับ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขตรงนี้ครับผม เพื่อนครับก็ตรงนี้ผมล็อกตรงนี้ครับก็ล็อกนี้
แต่งนี่นี่
ล็อกตรงนี้ครับ
แต่ง
เวลากดไม่ลงนะครับนะครับ
ก็เล่าแหละ
เมื่อตอนยังไม่ลงนะครับมันกดแล้วมันจะยุบลงครับนี่ไม่ลงนะครับกดแน่นแล้วครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ถังดูนะครับ เพื่อนครับตอนนี้ถังยังไม่ล้างนะครับนี่ก็ ถือว่าสกปรกมากนะครับ ก็ถือว่านี่ครับมันเป็นคราบ เป็นเมือกเมือกแบบนี้นะครับติดเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ซีลตัวนี้อาจจะเสียแล้วครับ เดี๋ยวลอง ไปซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ครับตัวนี้เบ้ามันเสียนะครับนี่มันแตกนะครับ เบ้าเสียแล้วก็ผมข้อแรงตรงนี้มันหักด้วย นี่ผมไปซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้200กว่าบาทครับ ครับตัวใหม่เบ้ามันจะเนียนอย่างนี้ครับตัวเก่านะครับนี่ครับมันจะบานออก ลักษณะนี้ครับมันจะทำให้เสียศูนย์ได้นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปที่การใส่ก็รอยเดิมนะครับ ไม่ยาก มันจะมีรอยของมันอยู่นะครับ ครับตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับนี่เป็นเดือยนะครับเป็นเดือยเนี่ยมันจะมีรูอยู่2รูนะครับ เราก็ตัวเดือยนี้ใส่เข้าไปตรงรูนะครับ ตรงเดือยนี่ ใช้บล็อกเบอร์10นะครับ ใช้ประแจปากตายก็ได้ครับแต่นี้ผมมีตัวทีนะครับเบอร์10ก็เอาตัว10ใส่เลยครับนี่คือความไม่สะอาดของถังนะครับนี่ครับ ถังไม่เคยล้างนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เคยล้างเลยนะครับเนี่ย สกปรก คิดว่านะครับ สกปรกมากนะครับ ครับมันจะเป็นเมือกๆครับจับไม่ได้เลยครับเพื่อนนะครับ นี่ผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ครับสกปรกใช้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนครับถังนี้เป็นอาการของถังเหวี่ยงนะครับเวลาเราปั่นนะครับปั่นแห้งจะเหวี่ยงนี้ครับ คือเหวี่ยงแรงมากครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้นี่ลองสูงไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองใหม่นะครับก็ จะมาทดลองปั่นแห้งดูนะครับว่ามันจะเหวี่ยงฟัดไปฟัดมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน นี่ครับ โอเคเลยครับตัวนี้ครับ ถังปั่นไม่เหวี่ยงแล้วครับผมนี่ครับ นี่ผมตั้งโหมดปั่นแห้งนะครับ โอเคผ่านครับถังไม่ฟัดไปฟัดมานะครับก็ ตอนแรกนะครับถังมันเอียงนะครับผมก็เลยทำการ นะครับ แรงนะครับแรงมาก <laughs> ครับ นี่ครับดูความแรงครับ นี่ครับ ก็คือถ้าปั่นได้อย่างนี้ก็คือหายครับก็คือปกติแล้วครับเพื่อนๆครับ อันนี้ ผมลองปั่นแห้งดูครับอันนี้ดังครับ มันจะมีดังเบานะครับนี่แรงนะครับอันนี้ผมตั้งแรง คืออยากรู้เลยว่าครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับมีแรงขึ้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ สังเกตดูแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านครับก็เครื่อง LG นะครับซึ่งปั่นแห้งไม่ได้ครับ มันจะฟัดถังซ้ายขวาซ้ายขวาจนไม่สามารถที่ปั่นแห้งได้ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือผมใช้วิธีการเย็บถังนะครับ ไม่ให้มันอย่างนี้ครับนี่ ครับ ไม่ให้มันอ่อนลงนะครับ ก็ถือว่าผ่านครับผม โอเคนะครับคลิปดีๆนำมาฝากครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาวิธีการล้างถังนะครับโดยไม่ต้องถอดถังมาให้ดูนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ